มาพูดถึงปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมกันนะคะ ได้ข่าวว่างานวิจัยของอาจารย์ช่วยดูแล แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ปวดเข่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ปลายปีที่แล้วเราก็มีการจัดชมรมคนเคยเป่าขวด
ปวดเข่า
นะ
คนเคยปวดเข่า
ให้ มาสังสรรค์สนุกสนานกันนะฮะแล้วแต่ละคนที่เข้ามาก็คนเคยที่บอกว่าเขามีปัญหาเดินไม่ได้แล้วปวดเข่าแล้วต้องนั่งรถเข็นแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
หรือยืนนานไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ เต้นฮูลาฮูปให้เราดู นะครับกระโดดให้เราดู
ค่ะ
วิ่งให้เราดูยืนขาเดียวให้เราดูแล้วก็เปลี่ยนกางเกงแข่งขันกันเปลี่ยนกางเกงให้เราดู
ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเลิกเป่าขวดแน่นอนแล้ว
คือแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่หายในกิจกรรมเหล่านี้
ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้แน่นอนงานวิจัยอาจารย์ช่วยยังไงคะ
ครับท่าน ครับ ประการแรกทีเดียวผมว่าเราก็มาคุยกันว่าที่เราปวดเข่า
สาเหตุก่อน
นะสาเหตุก็อะไรนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
นะเกิดขึ้นจากอะไรเข่าหรือข้อทุกแห่ง จะมีอยู่กระดูก2ชิ้นต่อกันอยู่
ค่ะ
ระหว่างกระดูก2ชิ้นจะมีกระดูกอ่อน ที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้การขัดสีเสียดสีกันของกระดูก2ชิ้น
อืมค่ะ
ถ้าหากไม่มี ไอตัวฟองน้ำตรงนี้มาป้องกันการเสียดสีเกิดการเจ็บแล้วก็อักเสบนะครับแล้วก็บวมร้อนแรงดังภาพนี้นะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ บนจอที่เห็นเนี่ยทางด้านซ้ายระหว่างข้อ2ข้อท่อนบนของเข่ากับข้างล่างของเข่าจะเห็นมีชั้นขาวๆตรงนั้น
อืมค่ะ
นั่นคือกระดูกอ่อน นะครับก็ป้องกันไม่ให้กระดูก2ชิ้นเนี่ยมันขัดกัน
อืมค่ะ
ด้านขวาของภาพ จะเห็นว่ากระดูก2ข้อเนี่ยติดกันเลย
ก็โดนสีกันแล้วมันก็เจ็บใช่ไหมคะ
มันก็บดกันมันก็เจ็บนะฮะ
อืม
เจ็บแล้วก็เมื่อเจ็บมันก็อักเสบแล้วมันก็อักเสบมันก็มันร้อนแรงมันก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆมีการบวมเกิดขึ้นก็ทรมาน
ค่ะ
ต้องแก้ไขโดยการที่ให้มีฟองน้ำเกิดขึ้นมาระหว่างชั้นอีกทีนึง เราจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องประการแรกที่เราต้องลดอาการอักเสบก่อนเมื่อเรารู้มากเกินไปสารที่หลั่งมากเกินไปก็คือ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มันหลั่งมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเราสามารถลดการหลั่งสารทั้ง3ของได้นะโดยเรามีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เราสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วก็เอามาผสมกันในลักษณะที่เราต้องการแล้วก็ไปทดลองกับอาสาสมัครสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีอาสาสมัครที่ใช้แป้งแคปซูลแป้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ใช้4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันสารเป้าหมายที่เราต้องการดูเนี่ยคือ TNF alpha interleukin 6 interleukin 17นะครับในกลุ่มที่เป็นยาหลอกคือกลุ่มที่กินที่แป้งเนี่ยสารที่หลั่งควรถือว่าให้มันเป็น 100% นะฮะแล้วกลุ่มที่เราเกิดขึ้นจากการวิจัยของเรามันควรจะ เป็นเช่นนี้เหมือนกันแต่ด้วยประสิทธิภาพของมันเราจะพบว่า
อืม
มันลดลง
ลดลงไปเยอะ เลยค่ะ
TNF alpha เหลือ
อืมค่ะ
7% ลดไปถึง 93% ทีเดียว ตัวที่ 2 ลดเหลือ
ค่ะ
65% interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 เหลือ 50% สาร 3 ตัว ซึ่งเป็นสารที่ก่อปัญหาทำให้เกิดการอักเสบทำลายกระดูกมันลดลง งานวิจัยและรายงานการวิจัยของนักภูมิคุ้มกันยาทั่วโลก ยืนยันว่า อาการอักเสบและการทำลายกระดูกจะลดลงเมื่อสาร 3 ตัวนี้ลดลงนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นอกจากว่ามันลดอาการอักเสบแล้ว มันมีความสามารถ ที่จะไปสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำไอ้กระดูกผิวข้อ
อืม ค่ะ
ที่เราต้องการสร้างตรงนั้น เมื่อมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิด ภาวะของเขา มันต้องมีการเสื่อมไปเรื่อยๆ เพราะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<chuckles> ค่ะ
วัยรุ่นมันก็จะมีการสร้างอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะการเสื่อมมันก็จะมีตามมา แต่ว่าพอถึงวัยกลางคนหลังวัยกลางคนแล้ว การเสื่อมมันมีมากกว่าการสร้าง แล้วถึงจุดหนึ่งมันจะไม่สร้างมีแต่เสื่อม
อืม
ว่ากระดูกอ่อนจะเสื่อมไปเรื่อยๆ แน่นอนอะถ้าหากว่าเรายังเสื่อมไปตลอดชีวิต เราก็ต้องประคับประคองมันตลอดชีวิตนะครับ
อืมค่ะ
แต่ไม่ต้องใช้เยอะแล้วนะไม่ต้องทำให้เกิดการไม่ต้องไปลดอาการอักเสบแล้ว เพียงแต่ประคับประคองมันไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
อาสาสมัครของเราที่เขาเอาครีมมาให้ดู
ค่ะ
จากเอ็กซเรย์นะครับ
ค่ะค่ะ
2 เดือนเขาบอกก็เห็น
ก็เห็นว่ามันขึ้นมาจริงๆอ๋อ
ครับ ก็เห็นว่ากระดูกมันเริ่มห่างกันกระดูก2ชิ้น
อืมค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ามันกระดูกอ่อนเกิดขึ้นครับ
โอ้โฮ
คนที่เขามีปัญหา จะต้องเข้าไปผ่าตัด เปลี่ยนข้อเข่า อีก2 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเขาเข้ามาฟัง เราบรรยาย ตอนบรรยายวันพุธเดินกระเพกเข้ามา
อืมค่ะ
นะ วันอาทิตย์เดินปลอเข้ามาเลย
ถ้างั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้สมมติกำลังตัดสินใจผ่า
เราทำนั้นต้องมีประสิทธิภาพ ต้องปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงแน่นอน มิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นตราบาปติดตัวเราตลอดชีวิตถ้าหากใครใช้แล้วมีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าคนใช้แล้วมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะมีความภาคภูมิใจนะ
ค่ะ
อยากจะฝากงานวิจัยชิ้นนี้ให้เป็น
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทราบถึงสาเหตุอาการแล้วก็การดูแลนะคะเรื่องปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกัน
TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า 300 คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง 20 คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ครับ
เกษียณใหม่ๆครับผม เป
ข้าราชการนี่เป็น
็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ผู้อำนวยการนะฮะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะ
แต่ว่าพอเกษียณปั๊บแหมมันพอสัก3 เดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวด ที่เข่านะ
กี่ข้างครับ
เสียวก่อนข้างขวามาก่อนนะ
อืม
ก็ยังทนอยู่นะนึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ย พอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนาน อาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันผิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่หายปวด
อืมอืม อ่าฮะยาแก้ปวดไม่ดีขึ้น
ก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์
อืมอืม
ผมก็เอาเอ็กก็เอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
ออกมาก็ฟิล์มมาดูแล้วคุณหมอก็ชี้ ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไร
ขั้นกลางเลย
ขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปเอ็กซไปทำกายภาพบำบัดด้วยหมอกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิต
โอ้
ก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็
คือ
support หลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติ
ครับ
ก็เลยได้มาอีกหนึ่งโรคก็คือกระดูกหลังทับเส้น
ก็บอกก็
ประสาท นี่
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ครับผมก็มานึก แล้วว่าเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างเลยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ
อืม
นะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะ เดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กู Google นะฮะ
อ่า
นึกอะไรไม่ออกบอก Google
อ่าฮะ
ผมก็เปิด Google เลย ข้อเข่าเสื่อม
ได้สัมผัสได้ทดลอง
ก็ทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ทำผลงานของอาจารย์มาปั๊บเย็นคุณต้นก่อนอาหาร1 ชั่วโมงนะ เราก็ ทาน พอเช้าวันที่6ตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าราวบันได
อ่า
1ได้ฮะ2 3ได้พอ3 4 5ได้คุณต้นเอ้ยนะ เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหู่ในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงไปผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหัวเข่า
6 วันเองนะ
6 วันครับวันที่6ฮะและที่สมองผมนั้นมันแล่นไง พอเราหายปั๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างๆที่เขามีปัญหา ก่อนหน้าเรา
เออ
นะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะ พี่มีพี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ย ผมก็จะ
แจกให้กินหมดเลย
ไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตังคืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะว่า
เออ
มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ พยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหา
ครับ
ใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นอาหาร
ครับผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมันไม่มีจริงๆนะครับเหลือแต่
ไม่มี อืม